ถังพูลสวัสดิ์เกียรตินิวัฒน์พิกัด 125 ปอนด์ที่เวทีราชดำเนินครับ ซ้ายมือครับนักชกรูปหล่อแห่งยุคของเมืองไทยครับสวมกางเกงสีแดงเทพบุตรสำอาง Chanalert Muanghatyai นักชกสงขลาครับขวามือฉายาไอ้รถถังพูลสวัสดิ์วอสิงห์เสน่ห์เดิมแล้วครับ นี่ตอนเช้าชั่งน้ำหนัก 125 ปอนด์ พูลสวัสดิ์ครับ นี่พูลสวัสดิ์สิทธิ์สอนทองครับฉายาไอ้รถถัง มวยรายการนี้เป็นมวยการกุศลนะครับคุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์กับเวทีราชดำเนินนั้นจัดมวยหาเงินให้สุขประสาทหินพิมายครับ 200,000 บาท ยกที่1และ2รวมกัน สวมกางเกงสีน้ำเงินนะครับฉายาคือไอ้รถถังพูลสวัสดิ์สิทธิ์สอนทองเดิมครับเดี๋ยวนี้เปลี่ยนสีเสื้อเป็นเกียรตินิวัฒน์ ชนะเลิศนั้นหายหน้าหายตาไป6 เดือนครับนี่เป็นอดีตแชมเปี้ยนด้วยกันทั้งคู่นะครับกางเกงสีแดงนี่คุณวินัยวอสิงห์เสน่ห์ครับ ผู้จัดการของ ไอ้รถถังครับวางแข้งซ้ายสักทีหนึ่งก่อน ชนะเลิศ หายหน้าไป6 เดือนนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งอดีตแชมเปี้ยนรุ่น118 ปอนด์พูลสวัสดิ์นั้นอดีตแชมเปี้ยนรุ่น122 ปอนด์ พูลสวัสดิ์นั้นประเภทถอยหลังหกล้มเหมือนกันชนะเลิศนั้นสุดยอดของจังหวะฝีมือครับ แทงซ้ายวางแข้งซ้าย เอียงเลยนะครับ ชนะเลิศนี่นักมวยรูปหล่อครับ มวยรูปหล่อส่วนใหญ่และจะมวยฉลาดครับอย่างสามารถคนหนึ่งตาดีเร็วจังหวะฝีมือ อาวุธคู่ต่อสู้นี่ไม่ระคายผิวหรือว่าระคายหน้าเลยล่ะครับ ดูนะครับหน้าตาของแก เดี๋ยวถ้าหากว่ามีการจัดอันดับนักมวยรูปหล่อแล้วก็1 ใน 5นี่ต้องมีชนะเลิศแน่นอน แหมพูลสวัสดิ์เอาแล้วครับแลกศอกกันคนละที ขึ้นมานั้นผู้ชมให้พูลสวัสดิ์ได้เปรียบนิดเดียวครับเพราะว่า เรียกว่าชกเป็นประจำในการที่ชนะเลิศเพิ่งกลับมาไฟแรกหลังจากหยุดไป6 เดือน แล้วก็เจอมวยบุกครับแฟนเชื่อว่าจะหายใจไม่ทัน นักมวยนี่ก็เหมือนรถยนต์เลยครับเหมือนเครื่องยนต์หยุดไปนานๆเอากลับมาขับใหม่เครื่องยนต์มันก็ติดขัดครับเรียกว่าเดินมีสะดุดมีสำลัก ขยับล่อหลอกมาปั๊บปั๊บปั๊บแล้วออกแข้งสักทีหนึ่ง แทงอีกแล้วครับ นี่โกยาวนะครับคุณนนท์ปัญญาวุฒิโสหัวหน้าคณะของชนะเลิศ นี่เป็นคนดังในวงการมวยของสงขลาและหาดใหญ่ครับมาเชียร์ลูกศิษย์ วางแข้งทีหมดยกที่2กลับมาดูภาพช้าครับชนะเลิศนั้นมวยจังหวะฝีมือรัดกุมดูโต้ลูกนี้ครับ แทงนี่ถ้าไม่ยกแขนบังนี่ยุ่งวางแข้งลูกนี้เอียงเลยครับ แหมเป็นยก5ชิงดำนี่เลิกกันเลยครับ เตะดอกนี้ พูลสวัสดิ์เข้าลำบากเหมือนกันโดนเขี่ยขาหน้าเกือบเสียหลักอีกแล้ว ชนะเลิศนี่เป็นมวยชกยากโกยาวมาสอนแล้วครับ ชนะเลิศนั้นค่าตัวสูงสุดได้ถึง 180,000นะครับส่วนพูลสวัสดิ์สิทธิ์สอนทองนี่คุณวินัยมาสอนพูลสวัสดิ์ครับ พูลสวัสดิ์นั้นค่าตัวสูงสุด 100,000 บาทมีบ้าน1หลังที่ดิน40 ไร่ทอง6 บาทจากการชกมวยครับเรียนจบปวส.ทางด้านการเกษตรนะครับจากวิทยาลัยคณาสวัสดิ์สารคาม ยกที่3ครับแม่ตวัดแข้งซ้ายทีหนึ่งหมุนเลยครับ สถานการณ์พลิกกลับนะครับ 1-2 แม่มาชนะเลิศมาดีเหลือเกินครับทำให้พูลสวัสดิ์นั้นเสียรูปเสียเหลี่ยมไปหลายครั้งผู้ชมพลิกสถานการณ์กลับมากางเกงสีแดงครับ Chanalert Muanghatyai ได้เปรียบนิดหน่อยครับ ชมกันต่อยกที่3พูลสวัสดิ์วางแข้งซ้ายทีหนึ่ง พูลสวัสดิ์ปีนี้อายุ27ครับเป็นมวยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ส่วนชนะเลิศอายุ24มวยหาดใหญ่สงขลาครับ พูลสวัสดิ์ยังเดินเหมือนเดิมครับฉายาของแกนะไอ้รถถังรถถังนี่แหมถอยหลังไม่ได้เสียยี่ห้อ ยืนปักหลักแล้วชนะเลิศคุมเกมแหมวันนี้มานี่ไม่เสียเปรียบเลยนะครับชนะเลิศวางขยับล่อหลอกแล้ววางแข้งซ้าย พูลสวัสดิ์นั้นเข่าหมัดแล้วก็แข้งใช้ได้หมดครับชนะเลิศนั้นจังหวะฝีมือ วางแข้งไม่เข้า แม่พูลสวัสดิ์ที่กะเตะทั้งตัวเลยนะครับ พูลสวัสดิ์นี่ดาราคนโปรดที่ชอบบินบรรลือฤทธิ์นะครับผู้ชายแล้วสุภาพสตรีนั้นชอบจินตลาสุขพัฒน์ ชนะเลิศนั้นชอบสันติสุขกับฮันนี่ วางแข้งเอาครับแลกกันคนละแข้งแข้งซ้าย ยังจดจดจ้องจ้องกันอยู่วางแข้งแหมเกือบก้านคอแหมกองเชียร์ชอบเลยครับเกือบก้านคอนะครับชนะเลิศโต้ ดึงจังหวะเมาแล้วครับโดนหมัดสักทีต้องถอยครับ ชนะเลิศในชกมวยนี่อมยิ้มตลอดครับอารมณ์ดีเหลือเกิน ถือว่ารูปหล่อหรืออย่างไรวางแข้งเอาแล้วครับคนละสองแข้ง ยึกยักยึกยักล่อหลอกพูลสวัสดิ์ทำอะไรลำบากเหมือนกันครับเอาแล้วครับโดนเขี่ยข้างล่างอีกทีหนึ่ง ชนะเลิศนี่มีบ้านหนึ่งหลังที่หาดใหญ่เงินเก็บอยู่200,000ครับอย่างว่ามวยเงินค่าตัวเกือบ200,000แลกคนละแข้ง แม่วันนี้ชนะเลิศมาในคุมเกมดีนะครับโต้ได้ชัดๆตลอด แล้วชกวันนี้นี่ไม่ถอยมากธรรมดาในแกคุมเกมแล้วก็ค่อนข้างถอย วางแข้งอีกแล้วเอียงอีกแล้วครับ พูลสวัสดิ์นี่วันนี้ไอ้รถถังทำงานลำบากเหมือนกันเอาแล้วครับเจาะยางจิ้มหมัด ยังไม่ดุครับอาจจะไปคอยดูเอายก4ยก5หรืออย่างไร วางแข้งไม่แรงโดนโต้แหมบังเอาไว้ได้ มวยอย่างชนะเลิศเนี่ยแหมทั้งแขนทั้งขานี่แกบังแกกันเก่งถอยเก่งดูครับยึกยัก ชกลำบากครับคู่สู้นี่สายตาไม่ดีนี่เวียนหัวดูสิครับจังหวะสองแกก็จับแล้วก็เตะโต้ ถึงตรงนี้แล้วนี่พูลสวัสดิ์เริ่มเป็นรองแล้วนะครับทำอะไรไม่เข้าดูครับ ดูครับดึงหน้างัดมาจะงัด หมดยกที่3พอดี ไปเลยครับชนะเลิศขยับความได้เปรียบอีกนิดหนึ่งแล้ว กลับมาดูภาพช้าครับวางแข้งก็ยกบังโต้เต็มเต็ม แหมสองแข้ง เป็นมวยสายตาดีครับจึกยักยึกยักล่อหลอกดูครับดูโต้นะครับเนื้อเนื้อครับ เต็มหน้าอกหน้าใจ โกยาวครับแม่โกยาวบอกบังครับใช้แขนบัง โกยาวสอนเองครับ สอนชนะเลิศนะครับ มวยจังหวะฝีมือครับต้องบังเก่งคุมเก่งโต้แม่น คุณวินัยเรียกพูลสวัสดิ์ลงมานั่งฟังครับ สั่งให้ต่อยแล้วครับสั่งต่อยแล้ว ยกที่4ครับกางเกงสีแดงชนะเลิศได้เปรียบครึ่งเท่าตัว ขอเรียนท่านชมนิดนึงครับว่าจบรายการยอดมวยเอกวันนี้แล้วนะครับแล้วก็ชมข่าวเด็ดภาคดึกภาคสุดท้ายนะครับ10 นาทีแล้วชมการถ่ายทอดสดศึกเจ้าสนุกเกอร์ครับ วันนี้ชิงดำนะครับปียพงษ์ผิวอ่อนจะพบกับดอนจมูกบานและที่พลาดไม่ได้ครับคุณพ่อของต๋องสิทธิ์ฉ่อยครับฉ่อยสู้ซ่าเจอกับเล็กตุ๊กแก่ ถ่ายทอดสดจาก ห้องส่งช่องเจ็ดสีพลาดไม่ได้นะครับ เที่ยงคืน5 นาทีเป็นต้นไปครับ มาจับตาดูคู่นี้ครับนี่เป็นยกที่4กางเกงสีแดงได้เปรียบนิดหน่อยครับ แล้วก็ท่านชมจับตาดูให้ดีนะครับมวยคู่นี้จบลงที่ยกนี้ครับไม่มียก5พูลสวัสดิ์เป็นรองอยู่นะครับกางเกงสีน้ำเงินจิ้มหมัด เอาละครับเริ่มจะแข็งแรงแล้วครับยก4ยก5นี่เป็นเขตของพูลสวัสดิ์ครับ เริ่มจะเดินแล้วอย่ากระพริบตาครับฮุกโอ้ยลูกนี้หล่นเลยครับฮุกซ้ายเต็มกรามกรรมการรับ4 5 6 7 8พยักหน้าสู้ครับ จับตาดูให้ดีครับพูลสวัสดิ์ เล่นหมัดแล้วครับ ยังไม่ฟื้นนะครับบวก2เอาแล้วครับกระแทกอีกทีหนึ่งกรรมการโบกมือเลยครับ โอ้โหดูสิครับคะแนนกำลังนำอยู่นะครับ Chanalert Muanghatyai 1 2 3นี่คุมเกมได้แล้วครับ โอ้โหไปเจอฮุกซ้ายก่อนครับดูอีกครั้งครับ ฮุกซ้ายเข้ากรามนะครับลูกนี้ครับหน้าสะบัดเลยครับ โอ้โหวูบลงไปเลยครับหล่นเลยครับ กรรมการนับถึง8ลุกขึ้นมานั้นยังไม่หายเมาครับ กระแทกหมัดหน้าลูกนี้ครับตรงๆเต็มๆเท่านั้นเองครับหล่นเลยครับ Technical Knock